안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตกันดีกว่าครับ มีใหม่ที่เพิ่งบรรจุเข้ามา ตอนนี้ภริตาเนี่ยเขามีลูกศิษย์แล้วนะครับทุกคน เป็นการฝึกทักษะการใช้สายตาที่มีแบบว่าทรงพลังมากๆเลยภริตาเนี่ยเขาได้คายตะขาบให้กับน้องรามิกันแล้วนะครับ RAMI ศิษย์ครูพี่แพรได้ใช้ skill การมองนะครับ เป็นมีมใหม่ขึ้นมาเลยตอนนี้ นอกจากภริตาแล้วที่มองป๋าหยางได้ด้วยสายตานี้ก็RAMIนี่แหละที่ทำได้แล้วก็ทำดีทำถึงทำแรงมากเลยด้วยนะครับช็อตสั้นๆ แค่ไม่กี่วินาที แต่ว่ามอนสตี้ทุกคนเนี่ยโฟกัสไปที่RAMIในการมอง แต่น้องเนี่ยไม่ได้มีแบบสายตาพิฆาตอาฆาตอะไรทั้งนั้นนะครับทุกคน มันเป็นแค่ช่วงเล็กๆ น้อยๆที่แฟนๆเห็นแล้วก็ตัดมาเป็นมีม จริงๆเนี่ยRAMIคิดอะไรในใจอาจจะไม่ได้แบบคิดอะไรก็ได้แค่เดินเม่อๆไปแล้วพอดีว่าตาเนี่ยมันแข็งแรงเกิน inner แรงมาก แต่แฟนๆเขาก็เอามาแซวกันว่านี่คือสายตาที่RAMIใช้มองป๋าหยาง แบบที่พี่แพรสอนมาว่าเราต้อง concentrate เราต้องมีสติเราต้องตั้งใจในทุกๆ วินาทีที่ได้รับคำสอน ก็เลยมองไปแบบจังๆ จ้องไปแบบตรงๆ แบบเอาให้เลนส์แตกกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นสายตาที่ดุเดือดมากจริงๆ นี่คือแววตาของRAMIศิษย์ครูพี่แพรของแท้เลย แต่ที่เลิศคือทำถึงกว่าเพราะว่าจังหวะการมองพร้อมกับจังหวะการเดิน และท่ากอดอกของRAMIนั้นโคตรจะจึ้งนะครับทุกคน ละครคุณธรรมต้องเข้าแล้วหนึ่ง นี่คือละครเบมอนทำหรือเปล่าRAMIกำลังซ้อมอยู่ในหัว เพื่อไปต่อบทกับชิกิต้าหรือเปล่านะ คนเอาไปตัดเป็นมีมใส่เพลงตลกกันเต็มที่มากในตอนนี้นะครับ แต่ว่ามีมที่เข้าถึงบทนี้ที่สุดเนี่ยน่าจะแบบนี่นะเหรอนบนภาจำไว้นะ มุตตามไม่ใช่เหยื่อของเธออีกต่อไปประมาณนี้เลยหรือเปล่า กลายเป็นมีมแล้วก็กลายเป็นอีกหนึ่งคนแล้วในวงนะครับที่มีความแบบว่ามีมองสายตาดุเดือดสายตาเผ็ดมันมากๆ นี่คือRAMIศิษย์ครูพี่แพรทุกคนคิดยังไงบ้างคอมเมนต์กันมานะครับ